ใช่ช่วงนี้คะแนนสอบออกมาแล้วไม่ดีเลยว่ะ
ใช่เครียดอ่ะพวกแกคะแนนสอบพวกแกออกมาแกผ่านกันปะไม่ผ่านอ่ะ
ไม่ผ่านอ่ะ
เครียดไหม
เครียดไหม
เครียด
เออเนี่ยไปหาอะไรทำแก้เครียดไหม
ทำไงอ่ะ
ใช่เรามีบุหรี่ไฟฟ้าตัวใหม่ใช่ไหมอันนี้อันนี้กินอะไรนะ
ใช่ อันนี้กินสตรอเบอรี่
กินสตรอเบอรี่เออเนี่ยช่วยแก้เครียดเนี่ย
โหแก
ใช่
เอาตังค์ไปซื้อชานมไข่มุกกินแก้เครียดดีกว่า
อันนี้แก้เครียดกว่าแก
บุหรี่ดีกว่า
โอ้โหเดี๋ยวเป็นมะเร็งปอดขึ้นมาทำไงอ่ะเป็นเบาหวานอีก
ไม่เป็นอันนี้มันช่วยมันมีสารยับยั้งการเครียด
ไม่เป็น
หรอ
ใช่
ใช่
มันมีสารนิโคตินอยู่นะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
เออไม่ดีหรอกไม่เอา
เราไม่อยากฟันเหลืองอ่ะ
ให้เพื่อนไปสูบให้ทำปอดเถอะ
โอ้เสียดายอีกอะรอบที่แล้วแกก็ปฏิเสธเราอะ
เสียดายอีกแล้ว
ก็เราไม่ชอบอ่ะเพื่อน
เออ
ลองซะหน่อยก็ดีแกอ่อนว่า
หลังสอบนะลองสอบนะเออตั้ง
ไม่เป็นไรเพื่อนเราว่าเราไปอ่านหนังสือทบทวนดีกว่านะ
แต่ก่อนอ่านก็ต้องเติมก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอ่านเดี๋ยวถ้าเราเติมไปปุ๊บ
เติมไปชุ่มปอดก่อนดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออจริง บ้าเราไปเติมมาสอบผมกันนะปะ
ไปเออบ๊ายบาย
ขอบคุณนะเพื่อน
เออว่า
เพื่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันใหม่
ว้าว
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรกันอยู่อะ
เออ
เดินเล่นน่ะ แล้วเพื่อนไปไหนมา
เราไปซื้อบุหรี่ไฟฟ้ามาแก
รอเพื่อน
เรามีรสใหม่มาแนะนำอีกแล้ว
เออ
รถอะไรเพื่อน
อันนี้เป็นรส รสอะไรดี ซื้อมาหลายรสอะ
เออ
ไม่รู้ว่าจะรสอะไรดีอะ
เออเพื่อน
อยากลองรสไหน
เออลองไหม
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่อยากลองเลยเกรงใจเพื่อน
ไม่ลองไม่รู้นะแกว่าลองสักครั้งไม่เป็นไรนะเว้ย
ไม่เป็นไร
เออจริง
โอ้เพื่อนเรา
ช่วยหน่อยสิ
จริง
ลองมาหลาย
ช่วย
เพื่อน
ครั้งแล้วเนี่ย
แล้วถ้าครูไม่เห็นเราสูบขึ้นมาจะทำยังไง
ไม่แอบสูบสิ
ไม่แอบสูบส
ไม่เป็นไรเพื่อินเรากลัวเรากลัวครูได้ยิน
เรากลัวห้องปกครองอ่ะ
ไม่หรอก
ไม่ต้องกลัวหรอกหลังเลิกเรียนก็ได้แกไปที่บ้านเราก็ได้เรามีหลายรสให้เลือกมาก
อ๋อไม่เป็นไรเพื่อน
ใช่
เราต้องรีบกลับบ้านนะวันนี้แต่แม่ละตาม
วันหลังก็ได้เพื่อน
งั้นทำไมอะเออหลังก็ได้
โอเคเพื่อนไปกัน
บ๊ายบายเพื่อน
บ๊ายบาย
ครับ เอองั้นไปแล้ว
ไปละบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย ไม่ค่อยมีเลยว่ะเรียนแบบเดี๋ยวไปหาคนช่วยแชร์ค่าคอม
ได้ส่งคนนั้นไหมนั่งอยู่ตรงนั้นอะ
เออแต่คนนั้นแหละเออนั่นแหละ
เพื่อนทำอะไรกันอยู่อะ
นั่งเล่นเพื่อน
นั่งเล่นเกมอยู่ ว่างไหม
ว่างนะเพื่อนเพื่อนได้ทำอะไรอ่ะ
ว่าง
เออเนี่ยดูดบุหรี่ไฟฟ้ากันเปล่า
บุหรี่ไฟฟ้าอะไรอะเพื่อน
เออ
นี่ไงเพื่อน มันมีทั้งรสบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่กลิ่นหอมมากอยากลองไหม
เดี๋ยวเราเปล่า
อ๋อไม่เป็นไรดีกว่าเพื่อน
ช่วงเนี้ย จนๆน่ะหาคนช่วยแชร์อะ
ไม่เสียดายตังค์อะเพื่อนเราเลิก
เออ ไม่เสียหรอก
ยืมรถก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรเพื่อนเราเลิกสูบดีกว่า จะได้ไม่เสียดายตังค์
ไม่เสีย
จะได้ไม่เปลืองเงิน
ไม่เสียหรอก
เปลืองเงินเพื่อน
ไม่เปลือง
เอาเงินเนี้ยไปจ่ายค่าเทอมดีกว่า
ลองสักหน่อยไหม
ลองสักหน่อยดีกว่า
ไม่เป็นไรเพื่อน
จริง
ไม่เอา
ไม่ลอง
สนใจไหมเพื่อน
ไม่สนใจจริงๆเหรอ
ทำไมอ่ะ
เสียดายตังค์
เฮ้ยนิดเดียว
ไม่เป็นไรเพื่อนเกรงใจเพื่อน
นิดเดียวโอ้โหอ่อนว่ะ
โอเค
เอออ่อนว่ะไปไปไป
เรายอมกันก่อนนะเพื่อน
ไปไปเถอะไปหาคนอื่นเถอะ
ไปไป
โอเค bye bye เพื่อน